อ่าสวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับนะมื้อนี้นะครับนะพาพี่น้องเบิ่งวัวงามอยู่ นะครับอยู่ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับอ่านี่คือลูกของวีโก้แชมป์นะครับนะตัวนี้นะครับนะหูหลายขนาดครับพี่น้องครับนะตัวนี้งัวหูหลายนะเป็นงัวมุมนะฮะสีกับใต้หมอนะเอกลักษณ์นะครับนะคือเป็นงัวที่ นะครับนะใบหลายนะครับนะ นะประเภทนะขวัญใจสายหูอินดูบราซิลนะครับนะตัวนี้นะครับนะบ่หนาพลาดเลยนะครับ นะ เป็นงัวมุมนะครับสีกับใต้หมอแต่ว่า นะโดยพันธุกรรมเขานะสิมีสิมีจุดนะจุดแดงๆนะฮะตามตัวหลายจุดนะครับนะโอกาสที่จะให้ลูกแดงนี่ค่อนข้างที่สิสูง นะครับนะใบหลายครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเบิ้งคักนะฮะเบิ้ง นะสุ่มหนาใบนี่ใบนี่โบดโบดเข้าไปกับ นะโบดเบิ้ลเคิงใบครับนะโบดเข้าไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะ นะโบดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้อยู่ บ้านวังไผ่นะครับนะอยู่ขอกพีนะของไอ้พ่อดำรงนะครับ การโตดีครับนะการโตดีเลยนะครับ โอ้นะฮะ ตัวนี้เป็นลูกของวิโก้แชมนะครับนะเป็นลูกของวิโก้แชม นะใบดีขนาดครับพี่น้องครับนะ ตัวนี้นะครับนะเปิดเปิดราคาไว้นะฮะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับนะราคานี่ต่อรองได้นะครับนะต่อรองได้ นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับโทรหานะพ่อดำรงนะครับนะตัวนี้นะครับ งัวอยู่ ในอำเภอเมืองนะฮะจังหวัดมหาสารคามนะครับ โอ้พี่น้องครับนะทรงหูสุดยอดนะครับนะ ใบหลายครับนะ ใบนี้ใบหลายเลยล่ะนะเป็นงัวที่ใบหลายเลยนะครับ เป็นเปิดไว้นะครับนะแค่สิบห้าหมื่นนะครับ ราคานี่มีเสียวนะครับนะราคานี่มีเสียวเลย นะครับ พ่อครับตัวนี้ซื้ออย่างนะครับ
น้องน้ำหวานครับ
น้ำหวานเนาะ น้องน้ำหวานนะครับนะ น้องน้ำหวานนะ อายุนะฮะ ตักปีแล้วพ่อตัวนี้มันตักขวบแล้วครับปีเท่าไหร่
ห้าเดือนนี่แหละครับ
สิบห้าเดือน พอดีละเดือนละหมื่นเนาะพ่อเนาะ เปิดไว้เดือนละหมื่น นะมันเปิดไว้เดือนละหมื่นพี่น้องครับนะสิบห้าเดือนเดือนละหมื่นนะแสนหานะครับ นะสุดยอดครับตัวนี้นะครับ โอ้ตัวนี้แล้วราคานี่มีเสียวพี่น้องครับนะราคานี่มีเสียวเลย นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรนะนะเดี๋ยวผม
เปิดแรก
นะผมจะเปิดที่แรกนะครับบ่เคยออกใส่นั่นนี่บ่เคยบ่เคยออกซื้อใส่นะครับนะออกที่แรกเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวนะครับตัวนี้นะครับนะช้าอดนะครับพี่น้องครับนะใบไหล โอเคพี่น้องครับนะสนใจนะครับโทรมาโทรมาหาพ่อดำรงนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมเอาไว้ในโพสต์แล้วก็ไว้ในใต้คอมเมนต์ทีหนึ่งนะครับนะ สายหูนะไม่ควรพลาดช้าอดนะครับนะช้าอดช้าอดนะครับ แล้วเบื้องการโตรอบๆนะครับ การโตรอบๆนะครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องครับนะสวัสดีครับ